เซ่แอนตี้สปอต ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำแร่บริสุทธิ์และสมุนไพรต่างๆ ชุบสำลีแล้วเช็ดบริเวณผิวหน้า โดยเฉพาะส่วนที่มีปัญหาฝ้า หน้าหมองคล้ำ ผิวไม่สดใส ช่วยให้ใบหน้าขาวใส ไร้ริ้วรอย ลดปัญหาหน้าหมองคล้ำ ฝ้า กระ จุดด่างดำจางลง และรอยแผลเป็นตื้นขึ้น